สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
สตรีศักดิ์สิทธิ์อย่าทำเช่นนั้นเลยขอรับสตรีศักดิ์สิทธิ์มวยชิงอาจมีแววการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้และมีความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามแต่เขายังเด็กเกินไปและคงไม่สามารถคุมทุกคนได้ สตรีศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจมีอำนาจในการแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อาวุโสแต่โถงประลองมีสถานะพิเศษท่านจะต้องไม่ประมาทในการตัดสินใจเรื่องนี้นะขอรับ เรื่องนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้อาวุโสใหญ่หรือท่านประมุขเสียก่อนทำไมไม่แต่งตั้งเหวยชิงเป็นผู้บัญชาการโถงประลองก่อนละขอรับ หรือเป็นรองผู้อาวุโสของโถงอื่นละขอรับคำสั่งของเหวยเย่าเอ๋อถูกผู้อาวุโสจำนวนมากคัดค้านและหลายๆคนก็พยายามส่งข้อความมาเกลี้ยกล่อมนางช่างน่าขันนัก พวกเขาตรากตรำมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นผู้อาวุโสหรือรองผู้อาวุโสแล้วเหมยชิงอายุเท่าไหร่กัน เขาจะมาอยู่เหนือพวกเขาได้อย่างไรแล้วใครจะเชื่อมั่นในตัวเขา หากคำสั่งนี้มาจากเหมยเฉินหรือผู้อาวุโสใหญ่คงจะไม่มีใครคัดค้านแต่เหมยเย่าเอ๋อเป็นเพียงมาน้อยตัวเล็กๆที่ไม่รู้สิ่งใดเลยเห็นได้ชัดว่านางชอบทำเรื่องราววุ่นวายเหมยเย่าเอ๋อไม่มีความสุขนัก แส้ของนางปรากฏขึ้นในมือและใบหน้าอันทรงเสน่ห์ของนางก็เย็นชาขณะที่นางมองทุกคนจากนั้นนางก็ตะโกนอย่างเย็นชาว่าพวกเจ้าไม่เชื่อมั่นในตัวข้าคนนี้หรือ ข้าขอถามพวกเจ้าหน่อยว่ามีพวกเจ้าคนใดบ้างที่สามารถช่วยเราจากกองทัพนับหมื่นได้ผู้ใดสามารถลงมือเพียงครั้งเดียวเพื่อสังหารชิวหมิงและผู้อาวุโสเผ่าคนแคระได้ มีพวกเจ้าคนใดบ้างที่ใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียวในการแช่แข็งคนแคระหลายพันคนได้บ้าง เอาล่ะพวกเจ้าจะไม่เชื่อมั่นก็ได้ผู้ใดก็ตามที่สามารถนำหัวของคนแคระหลายพันคนและหัวของผู้อาวุโสเผ่าคนแคระอีกมากกว่า10หัวมาให้ข้าได้คนผู้นั้นจะได้รับตำแหน่งรองผู้อาวุโสโถงประลองแต่หากทำไม่ได้ เช่นนั้นพวกเจ้าทุกคนก็หุบปากไปซะฮึ่มผู้อาวุโสทุกคนพูดไม่ออกอาจมีพวกเขาบางคนที่มาถึง5ดาวแล้วแต่หากพวกเขาต้องไปสังหารคนแคระเพียงลำพังพวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนที่สำคัญที่สุด แส้สีดำของมวยเย่าเอ๋อสว่างขึ้นและพวกเขารู้ว่ามวยเย่าเอ๋อเดือดดาลจริงๆขืนพวกเขาพูดอะไรออกมาอีกมาน้อยคนนี้อาจไม่สนใจทุกสิ่งและลงมือเป็นแน่ผู้อาวุโสโมฝูไปจัดการที่พักของโมชิง ส่งคนไปเฝ้าประตูด้วยหากผู้ใดกล้ายั่วยุโมยชิงให้มารายงานข้าทันทีโมยเย่าเอ๋อกวัดแกว่งแส้ในมือของนางด้วยกลิ่นอายสังหารที่เอ่อล้นจากนั้นนางก็พยักหน้าให้โมยชิงก่อนที่จะบินไปยังตำหนักมารสุขาวดี นางไม่ได้ขอให้เจียงอี้อยู่ในตำหนักอีกเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อสายนางและห้ามบุคคลภายนอกอาศัยอยู่ที่นั่นมันเป็นกฎที่เหมยเฉินตั้งขึ้นมาโมชิงตามข้ามา ก่อนหน้านี้โมไม้ฝูไม่ได้พูดอะไรและกวักมือไปทางเจียงอี้โดยไม่มีการแสดงออกใดๆเจียงอี้แสดงทีท่าหวาดกลัวและตามโมไม้ฝูไปยังปราสาทด้านล่างที่มีสายตาจับจ้องอยู่นับไม่ถ้วนเมื่อหลายๆคนเห็นพฤติกรรมของเจียงอี้ พวกเขาก็เผยท่าทีเย้ยหยันและคิดว่านี่เป็นปัญหาที่กวนใจมวยเย่าเอ๋อแต่เมื่อผู้อาวุโสไม่พูดอะไรอีกพวกเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเช่นกัน และพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอให้เหมยเฉินกลับมาพูดคุยกันในเรื่องนี้เจียงอี้ถูกพาไปยังปราสาทคนเดียวส่วนเหมยเทียนและคนอื่นๆไม่ได้มากับเขาด้วยซึ่งทำให้เขาโล่งใจ หากเขามีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องของเหมยเทียนมากเกินไปมันก็ย่อมต้องพบสิ่งผิดสังเกตอย่างเลี่ยงไม่ได้มันจึงจะเป็นการดีกว่าที่จะอยู่คนเดียว ปราสาทนั้นหรูหราและมีสาวใช้4คนอยู่ในนั้นและมีทหารยาม2คนอยู่หน้าประตูหลังจากที่มวยฝูแจ้งบางอย่างไปแล้วเจียงอี้ก็นั่งอยู่ในปราสาทครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเดินออกไปและไปยังถ้ำที่มวยเทียนและครอบครัวอยู่มวยเทียนและครอบครัวอาจอาศัยอยู่ในที่เล็กๆแต่การจะขึ้นมาถึงระดับชั้นที่17ได้นั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของสถานะแล้ว แก่นพลังฟ้าดินที่นี่เข้มข้นกว่าด้านนอกมากกว่า200เท่าและมันเป็นประโยชน์ในการฝึกฝนอย่างมากเจียงอี้มาหามวยเทียนอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้คนนอกได้เห็น เขาสนทนาอย่างสบายๆและกลับไปยังปราสาทของเขาก่อนจะเปิดอาคมยับยั้งของห้องและเข้าสู่สันโดษเพื่อฝึกฝนสงครามอาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อเจียงอี้จึงเข้าสู่สันโดษเพื่อฝึกฝนและเลี่ยงการถูกเหมยเฉินเรียกพบ หากเหมยเฉินไม่เรียกเขาเขาก็ไม่อยากเจอเหมยเฉินไปตลอดชีวิตเจียงอี้เพียงต้องการใช้ประโยชน์จากเผ่ามารสุขาวดีเพื่อกำจัดเผ่าคนแคระเท่านั้นความเข้มข้นของแก่นพลังที่นี่หนาแน่นกว่าภายนอกถึง250เท่า เช่นนั้นความเร็วในการฝึกฝนของข้าก็น่าจะสูงถึง 2,500 เท่า ไม่เลวเลย เจียงอี้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เพื่อฝึกฝน เขาค่อนข้างพอใจกับความเร็วในการฝึกฝนและคอยดูสถานการณ์รอบๆอย่างระมัดระวัง เขาต้องการป้องกันไม่ให้ยอดฝีมือเข้ามาสอดแนมและพบดาวเก้าดวงในตันเทียนของเขา หลังจากที่สอดส่องมาครึ่งวันเจียงอี้ก็โล่งใจเล็กน้อย อาคมยับยั้งของปราสาทนี้ค่อนข้างดีและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของคนทั่วไปจะไม่สามารถแผ่เข้ามาได้ เว้นแต่เหมยเฉินจะสอดส่องเข้ามาด้วยตัวเอง แต่เมื่อเหมยเฉินจะกลับมาในอีกหลายวันข้างหน้า เจียงอี้ก็ผ่อนคลายลงและฝึกฝนต่อ เวลาผ่านเลยไปหลายวันแต่เหมยเฉินก็ยังไม่กลับมาผู้อาวุโสของเผ่ามารสุขาวดีเองก็โล่งอกเพราะกองทัพเผ่าช้างดึกดำบรรพ์ที่เคยอยู่ทางใต้ก็ถอนทัพกลับไปแล้ว และเผ่าคนแคระก็ไม่ได้รวบรวมกองทัพเพื่อมาล้างแค้น 5 วันต่อมาข่าวหนึ่งถูกส่งกลับมายังภูเขามารสุขาวดีซึ่งทำให้หลายๆคนต่างตื่นเต้น เหมยเฉินไปยังภูเขากำราบพยัคฆ์และก่อตั้งพันธมิตรกับนิกายอันดับสองของเขตแดนหิมะ นิกายกำราบพยัคฆ์ ประมุขนิกายกำราบพยัคฆ์เฉาเผยเหวินได้สั่งการประมุขเผ่าคนแคระเดินทางมายังภูเขากำราบพยัคฆ์ไม่มีผู้ใดรู้ว่าพวกเขาหารืออะไรกัน แต่กองทัพเผ่าคนแคระที่ถูกระดมพลมาได้กลับไปหมดแล้ว กองทัพเผ่าช้างดึกดำบรรพ์เองก็เช่นกันและการสู้รบที่ใกล้เข้ามานั้นก็ได้ยุติลงแล้ว ทั้งภูเขามารสุขาวดีต่างยินดีหลังจากที่สร้างพันธมิตรกับนิกายกำราบพยัคฆ์ในอนาคตใครจะกล้าโจมตีภูเขามารสุขาวดี คราวนี้เผ่าคนแคระอาจซุ่มโจมตีโมเยเย่าเอ๋อและสังหารสมาชิกเผ่ามารสุขาวดีไปมากมาย แต่เผ่าคนแคระเองก็มีผู้บาดเจ็บล้มตายมากกว่า ผู้อาวุโสของพวกเขามากมายก็ตกตายไปและแม้แต่ประมุขน้อยของพวกเขาก็ถูกสังหาร นี่จึงถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของเผ่ามารสุขาวดี ประมุขน้อยของเผ่าคนแคระถูกสังหารและพวกเขาไม่กล้าจะล้างแค้น ชื่อเสียงของเผ่าคนแคระหย่อมต้องอ่อนลงอย่างแน่นอนขณะที่ชื่อเสียงของเผ่ามารสุขาวดีจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่โมเยเย่าเอ๋อได้รับข่าวนี้ นางก็รีบไปหาเจียงอี้ทันทีและเจียงอี้ก็ออกสู่สันโดษมาพบนาง แต่หลังจากที่รู้ข่าวแล้วเขาก็ไม่มีความสุขเลยเขาไม่เกรงกลัวสงคราม แต่หากไม่มีสงคราม แล้วเขาจะใช้ประโยชน์จากเผ่ามารสุขาวดีเพื่อกำจัดเผ่าคนแคระได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเหวยเฉินได้ส่งคำสั่งกลับมาแล้วโดยห้ามไม่ให้เผ่ามารสุขาวดีเริ่มต่อสู้กับเผ่าคนแคระเมื่อออกไปข้างนอก ซึ่งเจียงอี้เองก็ไม่มีทางเลือกอื่นและเขาคงไม่สามารถบุ่มบามไปสังหารพวกนั้นด้วยตัวเองอย่างประมาทใช่ไหมมวยเฉินกำลังจะกลับมาและเจียงอี้ไม่กล้าจะทำสิ่งใดโดยประมาทเขาปล่อยให้มวยเย่าเอ๋อจากไปและเข้าสู่สันโดษอีกครั้งคราวนี้เขาระวังตัวมากและใช้สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เพื่อสอดแนมบริเวณรอบๆอย่างใกล้ชิด ทันทีที่เกิดความโกลาหลขึ้นเขาจะหยุดฝึกฝนทันที3 วันต่อมาเจียงอี้สัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงที่ลงมาจากเหนือปราสาท ร่างของเขาสั่นสะท้านขึ้นมาและรีบหยุดฝึกฝนอย่างรวดเร็วและใช้วิชาเทพพลางตาปกปิดตันเทียนของตนในขณะเดียวกันเขาก็ลืมตาขึ้นมาและแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกมาอย่างที่คาดไว้ร่างดำปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้า ใบหน้าของคนผู้นั้นแหลมคมราวกับใบมีด ดวงตาของเขาเหมือนมีสายฟ้าและจมูกก็สูงตระหง่านราวภูเขา กลิ่นอายของเขานั้นแผ่ออกมาราวกับมังกร เขาสวมชุดเกราะสีดำซึ่งมันมีอักขระส่องประกายไปทั่ว นี่น่าจะเป็นสมบัติโบราณประเภทป้องกันและมีพลังมหาศาลที่เชื่อมดวงจิตแล้วเป็นแน่ คารวะท่านประมุขผู้อาวุโสนับไม่ถ้วนทะยานขึ้นไปบนฟ้าและคำนับเขา เดิมทีเจียงอี้ไม่ต้องการจะออกมา แต่เขาสังเกตเห็นว่าสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเหวยเฉินแผ่ซ่านไปทั่ว เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบินออกมาจากปราสาทและยืนอยู่บนอากาศและป้องกำปั้นของเขาไว้ด้วยเช่นกัน ดวงตาของเหวยเฉินกวาดไปรอบๆด้วยความเร็วดุจสายฟ้าและมาหยุดลงที่เจียงอี้ ในขณะนั้นร่างของเจียงอี้ก็เกร็งขึ้นและเขาประหม่ามากจนเขาเตรียมจะปล่อยโล่ศักดิ์สิทธิ์ลมดาราและใช้วิชาหลีกสวรรค์หนีไปแล้ว ดวงตาของเหวยเฉินหยุดอยู่ที่เจียงอี้ประมาณ10 ลมหายใจ มันทำให้เสื้อผ้าของเจียงอี้เปียกโชกไปจนสิ้น ส่วนเหวยเย่าเอ๋อก็ยืนอยู่ข้างเหวยเฉินและขยับริมฝีปากของนางอย่างต่อเนื่อง นางกำลังส่งข้อความเสียงอย่างเห็นได้ชัดยอดเยี่ยม หลังจากที่ฟังข้อความของเหวยเย่าเอ๋อที่ส่งมาเสร็จสิ้น เหวยเฉินก็พยักหน้าเล็กน้อยและเผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนขณะที่พูดว่า เป็นพรของเผ่าพันธุ์เรานักที่ถือกำเนิดอัจฉริยะเช่นนี้ เจ้าคือเหวยชิงใช่หรือไม่ จงฝึกฝนให้ดีเมื่อเจ้าไปถึงขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดข้าจะมอบตำแหน่งรองผู้อาวุโสโถงประลองให้แก่เจ้าและหากเจ้าไปถึงขอบเขตกึ่งเทพได้บุตรสาวที่ล้ำค่าของข้าก็แต่งงานกับเจ้าได้ ผู้อาวุโสนับไม่ถ้วนพากันแตกตื่น สีหน้าของนายน้อยหลายคนก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ส่วนใบหน้าของเหวยเย่าเอ๋อแดงก่ำขึ้นมาและนางเอาแต่เขย่ามือเหวยเฉินและแสดงท่าทีเคอะเขิน ส่วนร่างกายของเจียงอี้นั้นสั่นสะท้านอย่างรุนแรง มันไม่ใช่เพราะคำพูดของเหวยเฉินแต่เป็นเพราะสายตาสุดท้ายที่เขามองมานั้นมันทำให้เจียงอี้รู้สึกราวกับว่าความลับทั้งหมดของเขาถูกเปิดเผยจนหมดเปลือก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ